สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกสิบหก นะคะ ซึ่งวันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์กับทางคณะกัน งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ แต่มุกเนี่ยจะขอบอกว่าจะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้แล้วกันนะคะ
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็สัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปถึงบ้านก่อนแล้วจะมารีวิวให้ฟังค่ะ ติ๊ง มากลับมาที่บ้านแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิวการสอบสัมภาษณ์กันก่อนเลยดีกว่า คือก่อนจะสอบสัมภาษณ์อะเราก็กังวลมากเลยว่าเขาอะจะถามเรื่องการเมืองหรือเปล่า เพราะว่าธรรมศาสตร์อะมันก็เด่นเรื่องการเมืองใช่ปะก็แบบเขาจะถามเราเรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้ แล้วแบบกังวลมากตอนนั้น สุดท้ายก็ไม่ถามค่ะทุกคน และสิ่งที่เรากังวลอีกอย่างหนึ่งก็คือ กลัวว่าเขาจะถามเจาะลึกไปถึงแบบว่าสื่อวงการบันเทิง เออ เพราะว่าเราเรียนวารสารใช่ปะ มันก็เกี่ยวกับการสื่อสารอะไรอย่างนี้ กลัวแบบเขาจะเจาะลึกไปถึงแบบว่าคิดยังไงเกี่ยวกับสื่อในวงการบันเทิง ถ้าเราเจอคำถามนั้นก็คือแบบ อึ้งนะคะ แต่เราก็ไม่เจอค่ะทุกคน คือแบบ มันจะจอยคุยสนุกสนุกกับอาจารย์มากเลยอะ คือมันไม่ต้อง ไปแบบเกรงหรือ อะไรมากมาย เออ ซึ่งคำถามที่เราเจอนะ ก็อย่างแรกเลย เข้าไปนั่งปุ๊บ เขาก็จะให้เราแนะนำตัวก่อนว่าแบบ เอ้ย มาชื่ออะไร มาจากโรงเรียนอะไร สายการเรียนอะไรอย่างนี้ อืม แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะถามว่า ทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้ ซึ่งมันก็เป็นแบบคำถามเบสิกที่ทุกคณะจะต้องเจอถูกป่ะว่าทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้ เราก็ตอบไปว่า อ๋อ เพราะว่าหนูเคยร่วมกิจกรรมนู่นนี่นั่นค่ะ แล้วมันแบบ มีความสุขอะไรอย่างนี้ หนูก็เลยพูดไปก็เป็น เออ พี่แนะนำนะว่าถ้าเกิดสอบสัมภาษณ์เนี่ย เอาแบบว่าประสบการณ์ส่วนตัวของเรามาตอบนะทุกคน และคือเขาก็ถามเราใช่ไหมว่าเราอะเป็นเด็กสายศิลป์เกาหลีใช่ไหม อืม แล้วเขาบอกว่าไหนแนะนำตัวภาษาเกาหลีให้ดูหน่อยสิ เออ แล้วก็แนะนำตัวเลยว่า 안녕하세요 저는 ปึ๊บ อะไรอย่างงี้ใช่ปะ อิมิดา เออ แล้วทีนี้ คือที่จริงอะเราก็แบบคิดอยู่แป๊บนึงว่า เอ้ย หรือจะพูดต่อดีอะไรอย่างงี้ แล้วเขาบอกว่า อ๋อ พอแล้ว แล้วก็ โอเคค่ะ หนูแค่นำชื่อเอง โอเคค่ะ หนูพอก็ได้ <laughs> คือที่จริงก็แบบอยากพูดยาวกว่านี้ไง แต่อาจารย์เขาบอกว่า โอเค พอแล้ว <laughs> แล้วก็พอค่ะทุกคน แล้วเขาอ่ะก็จะดูว่า สิบอันดับอ่ะ เราเลือกไปกี่อันดับใช่ไหม อืม ซึ่งเราอ่ะเลือกไปห้าอันดับ และเราเอาวารสารไว้ที่หนึ่งใช่ไหม เออ แล้วเขาก็ถามว่า อ้าว เอาวารสารไว้ที่หนึ่งเหรอ ทำไมไม่เลือกนิเทศจุฬาล่ะ เออ แล้วแบบ คิดในใจนะอ๋อก็คะแนนหนูไม่ถึงค่ะ <laughs> แต่ก็แบบไม่ได้ตอบเออก็ตอบไปแหละว่าคะแนนหนูไม่ถึงอะไรอย่างนี้ก็บอกว่า แล้วชอบอะไรเกี่ยวกับธรรมศาสตร์แล้วก็แบบว่าอ๋อที่ธรรมศาสตร์อุ้ยที่ธรรมศาสตร์ <laughs> แล้วบอกว่าอ๋อที่ธรรมศาสตร์ไม่แออัดค่ะแบบ ดูแบบต้นไม้ร่มรื่นอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าอ๋อจุฬาก็มีต้นไม้นะ อ๋อค่ะ ก็แบบอึ้งแบบอ๋อค่ะมีค่ะแต่แบบว่าแล้วก็ตอบไปว่าอ๋อพอดีว่าชอบอยู่ชานเมืองมากกว่าในเมืองค่ะเขาบอกว่าอ๋อ เออทุกคนแล้วมันก็จะมีว่า เราอะอยู่ฉะเชิงเทราใช่ปะซึ่งเออจังหวัดเราอะมันก็จะมีมหาลัยราชภัฏเออที่แบบว่าอยู่ใกล้บ้านเราซึ่งเขาก็ถามว่าเอ้าแล้วมันไม่เรียนราชภัฏล่ะ ก็หนูไม่อยากเรียน <laughs> คืออันนี้ก็คือคิดในใจแต่เราก็ตอบไปว่าอ๋อมันไม่มีคณะและสาขาที่หนูต้องการจะเรียนนะคะอะไรอย่างนี้แล้วเขาบอกอ๋อ แล้วเขาก็ถามใช่ไหมว่าทำไมเราถึงเลือกเรียนเกาหลีอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอ๋อก็ช่วงนั้นก็แบบติ่ง เคป๊อปแล้วก็ซีรีส์เกาหลีมากเลยค่ะแล้วเขาก็ถามว่า เต้น เคป๊อปเป็นไหม อืมเราคิดในใจนะว่าเฮ้ยถ้าเราตอบว่าเต้นเป็นเขาจะให้เราลุกขึ้นเต้นโชว์ปะวะแล้วแบบว่าตอนนั้นก็คือห้องแบบคนเยอะมากแล้วแบบว่าแล้วก็เลยตอบไปว่า ไม่เป็นค่ะ <laughs> แล้วก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นค่ะอะไรอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าอ๋อหนู ชอบดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าค่ะเราอยากฟังรู้เรื่องอะไรอย่างนี้แล้วก็ว่าไปเออไปคำถามที่เราเจอนะก็แบบว่าทำ YouTube ไหมใช่อาจารย์อ่ะเขาก็ถามเราว่าทำ YouTube หรือเปล่าซึ่งนี่นะคะช่องเราค่ะก็แล้วก็ตอบไปสิคะว่าทำค่ะใช่แล้วเขาบอกว่าเปิดช่อง YouTube ให้ดูหน่อยอืมจัดไปเลยสิคะแล้วก็เปิดคลิปวิดีโอ YouTube ที่เราทำในช่องนี้นะคะให้เขาดูอืมเขาบอกว่าอ๋ออืมอืมอย่างเงี้ยเราก็บอกอ๋อค่ะเขาบอกว่าพอแหละอย่างงี้ ใช่ซึ่งแบบอืมนั่นนะคะแล้วคำถามอีกคำถามหนึ่งนะที่เราเจอก็คือเขาจะถามว่าอยากเรียนเอกอะไรใช่แล้วเขาบอกว่าทำไมถึงอยากเรียนเอกนี้อืมซึ่งส่วนตัวเราอะอยากเรียนเอกวิทยุและโทรทัศน์แล้วก็เลยบอกว่าเออเราอยากเรียนเอกวิทยุและโทรทัศน์ค่ะแล้วก็ตอบไปว่าเพราะอะไรบาบาบานั่นเองทุกคนทุกคนก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเอกที่เราสนใจเรียนแล้วก็ ไปศึกษาหาความรู้มานั่นเองค่ะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะคำถามที่เราเจอมันก็จะเป็นคำถามแบบว่าเบสิกมากอะไรอย่างนี้ก็แบบ พี่ก็อยากจะบอกน้องๆรุ่นถัดไปนะว่าถ้าเราติดรอบสามแล้วเราโดนสัมภาษณ์คือแบบไม่ต้องเก่งเลยเว้ยแบบปล่อยจอยแล้วก็แค่เตรียมไปแค่การแนะนำตัวแล้วก็ทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้แค่นี้เองคือมันไม่ได้เจาะลึกเหมือนที่เรากังวลนะคะทุกคนอืมเพราะว่ายังไงอะเราก็ได้เข้าอยู่แล้วแหละมันรอบสามมันเป็นสัมภาษณ์ที่ไม่ได้คัดออกไงทุกคนอืมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลย และพอเขาถามเสร็จเขาบอกว่าอ๋อโอเคเสร็จแล้วเชิญออกนอกห้องค่ะแล้วก็กลับบ้านได้เลยทุกคนแค่นี้เองการสัมภาษณ์ของคณะวารสารธรรมศาสตร์ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละค่ะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะคลิป รีวิวการสอบสัมภาษณ์แล้วก็บรรยากาศ แต่มุกก็ต้องขอโทษด้วยนะที่แบบว่าถ่ายมาไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนนั้นก็แบบลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายด้วย แล้วก็แบบ ด้วยแบบเหตุการณ์มันฉุกละหุกอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe subscribe ให้มุกด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ First Meet เจอกัน